พี่ดำมาแล้ว เย่เย่เย่คราวที่แล้วพี่ดำฝัน แล้วก็แม่นด้วยนะ คราวนี้ปังจะปังอีกไหมอ้าวมานั่งมานั่งตรงนี้พี่ดำมานั่งนี่มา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 นั่งมาเล่าให้ฟังหน่อยสิวันนี้ ฝันอีกว่า
ที่ ฝัน
ฝัน
กี้ไปเก็บกวาดเนาะ
เออ
มีลูกเก่งมันจับผมเนาะ
อ่า
มันกินขนมไอ้นาย
เออ
มีรถกระบะเอาเงินให้ 200ลุงผมถึงมากับลุง200นะ
เออ เออ
นั่นแหละ
โอ้โห
57นั่นแหละ
อ๋อแน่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  ไปเก็บขยะมา
ครับ
ใช่ไหมแล้วคันนี้
เห็นผู้หญิง
เอ อ
มาซื้อขนม
อ๋อซื้อขนมเลยบอกว่า
บอก
อ้าวถูกหวยกับพี่ดำ
นั่นแหละ
ให้ค่าขนมมา200แน่
ว่านี่เข้ากรุงเทพ
เออ
ซื้อขนมให้ครับไป
เออใช่ไหมแล้วงวดนี้ล่ะงวดนี้ต้องให้เขาปังปังอีกเด็ก
มันปั้นนี่แหละ
เออปังปังอีกเด็กเขาจะได้ให้ค่าขนมอีกใช่ไหม
ครับ
คันนี้ฝันอีกใช่ไหม ฝันว่าอะไรเล่าให้ฟังหน่อยเพื่อนๆจะได้ตี ฝันเล่ามา
ฝันว่า
เออ เล่าดีๆเล่าเหมือนที่เล่าให้ย่าฟังน่ะอยู่กับเจไออย่างเนาะห่วยเออ
<laughs>
<laughs> หัวเราะ อ่า
ฝันว่ามี
อ่า
แล้วผมมานอนนี่มีกุมาร
กุมารหรือแม่หญิง
มากับแม่กับลูกนั่นแหละ
อ๋อกุมารกับแม่กับลูกคนเดิมเลยเหรอที่เคยให้ใช่ไหม
ครับ มันเตะมันเลิกตำรวจนะ
เออบ่แม่นเราตำรวจเด้อ
นั่นแหละ
อ่า ว่าทำไมอีก
ว่ามันก็ไปเลย
เออ
มันก็หนีเลย
เออ อ่ากุมาร กับผู้หญิงสองคนแม่ลูกกันเหรอ
ครับ
ใช่ไหมเขามาทำไมเหรอ
ครับ มันนั่งเรียนตำรวจผมกระดามันพ่วงไปลิบเลยแหละ
แน่
ครับ
โอ้โหแล้วคนนี้ตีว่าไงอ่ะ
45
อ้าว
อ้าวกี้ลองมาซื้อดิ ลองจะถามพ่อตาลีนะผมบอก ผมว่ากล้า เขานี่ เลย
อ้าว
ตัวนี้
เขียนไว้แล้วใช่ไหมเนี่ย
เขียนแล้ว
เขียนไว้แล้วอ๋อนี่ใช่ไหมที่ให้เจ๊มาเนี่ยใช่ไหม
ครับกับป้านั่นแหละ
ใช่ไหมอ้าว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  เออ เอาไหนดูซิอ่ะ อ่ะนี่เอากระดาษที่ให้เจ๊มาดูซิมันคือเลขอะไรดูซิ
24
เอาให้เพื่อนๆดูดิให้เพื่อนๆดู
หันมาหากล้องหันไปมาหากล้อง
หันมาหันมา
หันเลขแหม
<laughs> หันเลขแหมเออจังซี่แหม
อันเลขนะ เดี๋ ยว
โอ้ยกุมารหน่อยนี่แหม
เออ เออ
24ล่าง
เออ
47นี่
เออ
94
อ่าฮะ จังสี่แหม่
อืม อืม
จังว่า
อืม
แม่นไหมนี่แม่นไหมคะเนี่ย
แม่น
แม่นยี่หลีบ่
แม่น
บอกเพื่อนๆสิว่า
ได้เลย ฮะ
เออขอให้รวยๆ
ขอไปเพี้ยนให้รวยๆเด้อ
เอ อถ้าชอบคลิปนี้
เก็บนี้
เออมองกล้องแม่เขินอย่างเนาะเออออกกล้องตั้งหลายเทื่อแล้วเนาะเออถ้าชอบคลิปนี้
เก็บนี้
ขอให้กดสับขอให้กดใจ
กดใจ
กดแชร์
กดแชร์
กดกระดิ่งติดตาม
กดติดตาม
เออ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ดำด้วยนะครับ
นี่ตามนี่นะครับให้ไปเครียดนะครับ
เออรวยๆให้เพื่อนๆรวยๆโอเคโอเคสวัสดีครับผม
ครับ